สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพามาชมบทสรุปของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2019-2020 กันนะครับ คลิปนี้มีผู้สนับสนุนนะครับอยู่ที่ First Comment สามารถเลื่อนลงไปกดลิงก์แล้วก็ทักทายเข้าไปพูดคุยกันก่อนได้ เชื่อว่ามีสิ่งที่คุณสนใจอยู่เพียบ หงส์แดงลิเวอร์พูลปลดปล่อยความเจ็บช้ำหลังจากพลาดแชมป์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแต้มเดียวด้วยการระเบิดฟอร์มชนิดที่โลกต้องบันทึกจารึกไว้เลยแหละครับเมื่อเก็บชัยชนะเป็นว่าเล่นจนกระทั่งมีแต้มทิ้งขาดเรือใบสีฟ้าด้วยคะแนนแบบไม่เห็นฝุ่นแหละครับโดยความสำเร็จที่เหล่าพลพรรคเดอะคอปเฝ้ารอมานานถึง3ทศวรรษได้สร้างสถิติที่น่าสนใจทั้งการได้แชมป์ลีกเร็วสุดในประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่นัดที่31ของฤดูกาลทั้งที่เหลือโปรแกรมอีก7นัดเลยทีเดียวและยังเป็นการทุบสถิติของคู่รักคู่แค้นตลอดกาลของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ทำได้ในปี 2000-2001 แหละครับซึ่งในตอนนั้นปีศาจแดงเหลืออยู่5เกมนะครับนอกจากนี้ชัยชนะในเกมบุกสอยสาลิกาโดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำให้เดอะเรดส์เก็บเพิ่มเป็น99แต้มและพวกเขาก็ทำลายสถิติ97แต้มในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาสอยคะแนนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับที่สำคัญเจอเก้นคล็อปสร้างทีมที่สุดแข็งแกร่งด้วยการเก็บชัยชนะได้32เสมอ3แล้วก็แพ้3เท่านั้นครับทำให้หงแดงเก็บสถิติชนะในลีกมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของลีกสูงสุดเมืองผู้ดีนะครับร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เก็บชัยชนะไป32เกมในฤดูกาล 2017-2018 และก็ 2018-2019 แหละครับและสำหรับโควต้าไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล 2020-2021 แน่นอนนะครับทีมที่คว้าแชมป์อย่างลิเวอร์พูลเป็นทีมแรกต่อมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้รองแชมป์นะครับขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องลุ้นจนนัดสุดท้ายด้วยการบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้2-0แหละครับยึดอันดับ3ได้สำเร็จส่วนอันดับ4เป็นของสิงห์ตัวน้ำมันครามเชลซีนะครับโดย top four ของลีกอังกฤษจะได้ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มทันทีในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ต้องอกหักในช่วงโค้งสุดท้ายหล่นไปอยู่อันดับ5ส่งผลให้ต้องหล่นไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มของฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกสำหรับท็อตแนมสเปอร์ต้องลุ้นหนักถึงเกมสุดท้ายนะครับทำได้เพียงเสมอกับคริสตัลพาเลซแต่ว่าโชคดีที่วูฟแฮมตันแพ้ให้กับเชลซีส่งผลให้ไก่ได้ทองมีแต้มเท่ากับวูฟ59คะแนนนะครับแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียดีกว่าแซงรั้งอันดับ6ของตารางแหละครับเข้าไปเล่นในถ้วยใบเล็กยุโรปในรอบคัดเลือกรอบ2นะครับส่วน3สโมสรที่ต้องบายบายพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับได้แก่แตนละวาดวัตฟอร์ดครับแล้วก็นกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้รวมไปถึงเดอะเชอรี่บอลมัดด้วยนะครับซึ่งถือเป็นการตกชั้นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยหลังจากที่โลดแล่นในลีกสูงสุดมานานถึง5ฤดูกาลเลยแหละครับและสโมสรที่เลื่อนชั้นขึ้นมาในลีกสูงสุดในฤดูกาลหน้าต้องขอต้อนรับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับที่สามารถกลับสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกครั้งในฐานะแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพแหละครับตามมาด้วยเวสต์บรอมวิชอัลเบียนทีมอันดับ2ซึ่งทั้ง2ทีมได้เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัตินะครับส่วนทีมสุดท้ายที่จะได้ตั๋วไปเล่นลีกสูงสุดเมืองผู้ดีต้องไปลุ้นรอบเพลย์ออฟนะครับได้แก่เบรนท์ฟอร์ดฟูแล่มคาร์ดิฟซิตี้และก็สวอนซีซิตี้แหละครับ ขณะที่ดาวซัลโวสูงสุดประจำฤดูกาลนี้ได้แก่เจมี่วาร์ดี้หัวหอกจอมเก๋าของเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่กระทุ้งไปถึง 23 ประตู และก็ทำให้เป็นนักเตะอายุมากที่สุดนะครับที่ได้ครอบครองรางวัลรองเท้าทองคำหรือว่า Golden Boot ในวัย 33 ปีแซงหน้าดิดิเย่ ดร็อกบาตำนานกองหน้าของเชลซีแหละครับที่ครองรางวัลนี้ในปี 2009-2010 โดยวัย 32 ปีนะครับส่วนท็อปแอสซิสต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ตกเป็นของเควินเดอบรอยน์ครับเพลย์เมเกอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ผ่านบอลให้เพื่อนซัลโวประตูไป 20 ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติเทียบเท่ากับเทอรี่อองลีตำนานกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่ตอนนั้นเล่นให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาล 2002-2003 นะครับโดยอันดับ 2ตกเป็นของเทรนต์อาเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูลทำไป 13 แอสซิสต์แหละครับแล้วก็อันดับ 3 เป็นแอนดรูว์โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายของหงแดงที่ทำไป 12 ครั้งครับด้านเอเดอร์สันผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนของแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมหลังจากเก็บคลีนชีทในลีกไป 16 เกมนะครับส่วนอันดับ 2 เป็นของนิกโป๊ปในด่านของทีมเบอร์นลี่ที่เก็บคลีนชีทได้ 15 เกมส่วนอลิสซงเบเกอร์เจ้าของตำแหน่งเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาทำได้เพียง 13 เกมนะครับหล่นไปอยู่อันดับ 3 ร่วมกับดาบิด เดเคอาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีนเฮนเดอร์สันจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลุยปาทริซิโอจากวูฟและก็แคชเปอร์ชไมเคิลจากเลสเตอร์ซิตี้แหละครับขณะที่รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือว่า PFA ประจำฤดูกาลนี้ต้องเลื่อนการประกาศออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำซีซั่นของสมาคมนักข่าวหรือ FWA และก็รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของอังกฤษประจำปี 2019 ของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA นะครับปิดท้ายกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลยังมีลุ้นคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับหากว่าเดอะกันเนอร์สามารถคว้าแชมป์ FA คัพได้สำเร็จขณะที่วูฟต้องลุ้นให้เชลซีชนะอาร์เซนอลในศึก FA คัพเพื่อตั๋วยูโรปาลีกแหละครับแต่ว่าทัพหมาป่าก็ยังมีลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกหากว่าพวกเขาได้แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในซีซั่นนี้ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องยากแหละครับสำหรับช้อยหลังและนี่คือบทสรุปของพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2019-2020 เจอกันใหม่บน channel คนคอบอล1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเช่นเคยนะครับ